ตอนเช้าอากาศค่อนข้างเย็น ดูในมือถือนี่ อยู่ที่สิบห้าองศานะ ที่อำเภอวัดโบสถ์ อาจจะหนาวกว่าในเมืองอยู่สัก สององศา หากใครจะมาเข้า คอร์สก็เตรียม เครื่องกันหนาวมา เผื่อหน่อยนะ มาเผื่อเดียวก็ไม่พอนะ ถ้าหนาวแล้วนี่นอนไม่หลับแล้วทีนี้ พลิกไปพลิกมานะ ถ้านอนไม่หลับนี่ก็จะ เหนื่อยแล้วทีนี้ กังวล เกิดความกังวลขึ้นมาละ อาจจะไม่มีแรงอาจจะเพลียอะไรอย่างนี้ ทำให้ มันเป็นกังวลกับการปฏิบัติ เราเรียกว่ามีมีปริโภทนะ ปริโภทก็คือเครื่องที่มัน เกี่ยวข้องเครื่องที่มันห่วง เครื่องที่มันเป็นเครื่องกังวลนั่นเอง ดังนั้นถึงว่าเวลาจะไปหน้ามาหลังท่านให้ตัดเรื่องของปริโภทไว้ก่อน ตัดออกไปนะ เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองเกี่ยวกับ ญาติการศึกษา นะลูกน้องเจ้านายอะไรต่างๆมีอยู่ทั้งสิบอย่างด้วยกันนะ ก็เรียกว่าเป็นปริโภท เป็นเครื่องที่มันร้อยรัดใจให้เราห่วง ในเวลาที่เราจะไปทำอะไรสักอย่าง ถึงว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะ งั้นเราฝึกที่จะตัดตรงนี้แหละให้ได้ก่อน นะฝึกตัดเรื่องของความ เป็นปริโภทความปริวิตกกังวลต่างๆออกไปจากใจของเรานะ ไม่ว่าจะตัดไม่ได้ก็ตามเถอะแต่ว่าก็ตัด ชั่วคราว นะมาฝึกที่จะเปลี่ยนที่จะตัดชั่วคราวไปก่อน นะพอมันฝึกบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้ามันก็จะมีความ ฉลาดขึ้นมา ฉลาดที่เราจะวางนะ โดยเฉพาะอยู่ในคอร์สนี่เรา ให้งดใช้โทรศัพท์ก็ติดต่อสื่อสารอย่างนี้ อย่างน้อยก็ไม่ต้องเป็นภาระ ที่จะต้องเช็คเฟซเช็คไลน์ เช็ค TikTok อะไรต่างๆบางคนก็ติดในส่วนนี้นะ คือไม่มีกำลังใจที่จะออกจากมัน ที่ทำอะไรสักอย่างนี่มัน ทำให้เราหลงจม อยู่กับมันได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง ติดตามข่าวคราวข่าวสารบ้านเมืองอะไรต่างๆนะ จะเห็นว่า มันทำให้เรานั้นกังวล กับสิ่งเหล่านี้นะ แต่ว่าเราต้องฝึกก่อน ฝึกที่จะ ตัด สิ่งเหล่านี้ ออกไปจากใจของเรา ไม่ให้มันมีความห่วง ไม่มีมีความกังวลต่างๆ จัดการ อะไรให้มันเรียบร้อยนะ นั่นชีวิตของคนเราเนี่ยก็เหมือนกันแหละ นะ ไม่ใช่แค่มาประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างนี้หรอก เวลาที่ไปไหนมาไหนต่างๆนี่เราตัดปริโภทกันไม่ค่อยได้นะ อย่างเราทำงานทำการอย่างนี้เราก็เป็นห่วง เวลาเลิกงานแล้วนี่ก็ยังไม่พอนะ ก็ยังหอบเอางานมาทำที่ บ้านด้วยนะ กว่าจะได้หลับได้นอนบางทีก็คิดกังวลอย่างนั้นนะ เหมือนกับพายเรืออยู่ในอ่างนะ กังวลแต่กับเรื่องงาน เรื่อง ที่เราจะทำ เรื่องที่เรายังไม่ได้ทำอย่างนี้ เป็นกังวลอย่างนั้น นะ อันนี้คือเป็นธรรมดานะ เป็นธรรมดาของทุกคน ทุกคนก็เป็นอย่างนี้แหละ เวลาที่เราสนใจ ใส่ใจเรื่องใดเราก็จะกังวลกับมัน มีความ ปริวิตก มีความเอาใจใส่กับมัน นะ ถ้าทางโลกก็อาจจะบอกว่าเออมันดีนั่นแหละ เอาใจใส่คิดใคร่ครวญต่างๆนะ แต่ถ้าเรื่องของ การฝึกใจตัวเองนี่เราก็ต้องฝึกทำให้มันเป็นเวลา ไม่ใช่ว่ามันจะไม่เก่งขึ้นในขณะที่เราไม่คิดหรอกนะ ที่จริงมันก็มีความเชี่ยวชาญนั่นแหละ มีความเชี่ยวชาญมีความรู้นะ อย่างเราเรียนหนังสือหรือว่าเรียนภาษาอังกฤษอย่างเนี้ยนะเราก็ต้องอยู่กับมันนะ การมาอยู่กับมันในวันหนึ่งก็ เจ็ดแปด ชั่วโมงใช่ไหม ก็ต้องฝึกฟังฝึกอ่านฝึกเขียน ฝึกท่องแกรมมาไวยากรณ์ฝึกคำศัพท์ อะไรให้มันมีคลังใน สมองของเราเนี่ย ซึ่งบางทีนี่ก็ต้องเก็บไปฝันนะบางที เก็บไปฝันเป็นเรื่องเป็นราวนะฝันเป็นภาษาอังกฤษได้นะ อันนั้นถึงจะสมองมันจะเริ่มไล่ละเริ่มไล่เริ่มแล่น เริ่มมีคลังข้อมูลเริ่มเอาคำมาผสมกันได้นะ อย่างนั้น หรือว่าเรียนอะไรสักอย่างก็ตามทำอะไรสักอย่าง นะอย่างช่วงที่ ไปเรียนเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์บางเนี่ย บางทีมันก็มีเรื่องวิ่งเข้ามาในหัวนะ ยังไงมันก็คิดของมันอยู่อย่างนั้นนะจะทำอะไรยังไงต่างๆนะมีลักษณะ ที่ว่ามันเข้ามารบกวนใจเรา อันนั้นเพราะอะไร เพราะว่าเรา ให้ค่ากับมันมากเกินไป เราคุ้นชินที่จะเป็นอย่างนั้นอยู่ เรามีความย้ำคิดย้ำทำ นะเป็นกรรมที่เราทำในปัจจุบันนี่แหละ นะมีความย้ำคิดย้ำทำที่มัน ต้องการความรู้ที่มันจะทำอะไรใส่ใจสักอย่าง มันก็เกิดความ เรียนรู้ขึ้นมาจิตใจมันก็ใฝ่คิดตรงนั้นนะ ซึ่ง ในส่วนนี้นี่ เรามาเรียนรู้กันก็เพราะว่ามาเรียนรู้สิ่งนี้แหละ เรียนรู้ที่จะตัดอารมณ์เรียนรู้ที่จะ รู้เท่าทันอารมณ์ นะเรียนรู้ที่จะไม่ตามอารมณ์ไม่ให้ความคิดเหล่านี้มันมาอิทธิมีอิทธิพล ต่อจิตใจเรา นะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นมโนกรรมนะ เป็นกรรมที่เราทำอยู่นะว่าเป็นอาจินกรรมท่านว่าเป็นกรรมที่เราทำเป็นอาจิน ที่เราทำเป็นประจำนะมีกรรมใกล้ตายมีกรรมที่เราทำเป็นประจำ กรรมประเภทเนี้ยมันจะให้ผลก่อน เวลาที่มันมีอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรขึ้นมาเนี่ย ไอ้สิ่งที่เป็นอุปนิสัย ในใจเราเนี่ยมันจะ ทำงานก่อนมันจะย้ำคิดย้ำทำก่อน คือถ้ามันเป็นเรื่องดีมันก็ดีไปอะนะ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนี่ มันก็พาให้เราตกต่ำ พอไปถึงตอนนั้นนี่เราแก้ไขไม่ได้นะ เราย้ำคิดย้ำคำแต่อาจที่จะทำความดีปรุงแต่งเป็นปุญญาภิสังขารอย่างนี้ อ่ะอย่างน้อยมันก็มีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปนะ แต่มันถ้ามันปรุงแต่งเป็นอปุญญาภิสังขารขึ้นมา ในความที่ไม่ดีขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็พาเราลงต่ำ ใช่ไหม ท่านจึงสอนให้เรานั้นรู้เท่าทันอารมณ์มาแหละตัดอารมณ์ ตัดอารมณ์ว่า มันเป็นแค่อารมณ์อย่างนี้ มันไม่มีดีไม่มีชั่วนะ อารมณ์ก็เป็นแค่อารมณ์ ที่ว่า ดีว่าชั่วนี่ก็อยู่ที่เราให้ค่ามัน ให้ค่าว่ามันดีอย่างนี้นะมันไม่ดีอย่างนี้ขึ้นมา อันนี้เป็นลักษณะของการ ที่ว่าเรา ครุ่นคิดในอารมณ์ นะ ซึ่ง ไม่ว่าจะอารมณ์อะไรก็ตามทั้งดีและไม่ดีแหละ มันก็มีค่าเหมือนกัน นะมีค่าตรงที่ว่าให้จิตไปรับรู้ ให้จิตมันได้มีที่ทำงาน ให้มันได้ทำหน้าที่ของมันแค่นั้นเอง งั้นเราฝึกเนี่ยเราฝึกเพื่อให้มันรู้ ให้จิตที่มันรู้ว่าอารมณ์นี่ มันหนักนะ มันมีมวลอยู่ มันจะมีพลังงานของมัน เวลาที่ เวลาที่จิตมันไปเกาะอย่างเนี้ยมันก็ต้องใช้พลังงาน ในการเข้าไปเกาะ ยิ่งอารมณ์ที่ไม่ดีมากก็ยิ่งใช้พลังงานของจิตมาก อย่างสสารพลังงานอย่างเงี้ยนะบอกว่ามันมันไม่เคย หายไปไหนตามกฎฟิสิกส์นะ มีแต่มันเปลี่ยนรูปร่างลักษณะไป จากพลังงานกลก็กลายเป็นพลังงานศักย์พลังงานศักย์ก็กลายเป็นพลังงานจลน์อย่างเงี้ย ในระบบของ กายของใจเรานี่ก็เหมือนกัน นั้นสสารพลังงานมันก็ไม่ได้หายไปไหน มันแค่เปลี่ยนฟอร์ม นะเปลี่ยนยูนิฟอร์มเปลี่ยนรูปแบบ ดังนั้นทุกพลังงานทุกความคิดของเรามันก็เลยกลายเป็นพลังงาน ในการที่จิตมันไปจับแล้วเกิดการใช้พลังงานขึ้นมานะถ้าเราคิดมากมันก็ใช้พลังงานมาก ทำไมว่าเวลาที่เรานั่งดูตัวเองดูลมหายใจ ดูท้องพองยุบหรือว่า บริกรรมภาวนาขึ้นมานี่ มัน มันรู้สึกว่ามันมีความสุขมันเบา เพราะอะไรเพราะว่ามันใช้พลังงานน้อย นะอย่างน้อยก็แค่พลังงานแค่จุดเดียวนะจุดที่เราโฟกัสจุดเดียว อันนี้เป็นการใช้พลังงาน ที่มันเป็นไปในทางที่ ถูกนะถ้าเราใช้อยู่กับตัวเองนี่นะถ้าถ้าเราใช้ดูตัวเอง ดูกายดูจิตตัวเองนี่มันเป็นการใช้พลังงาน ที่ว่ามันมีประโยชน์เป็นพลังงานสะอาดเป็นพลังงานบริสุทธิ์ เพราะว่ามันนำมาหมุนเวียนได้ เป็นการรีไซเคิลเป็นการ reuse ใหม่ มันใช้พลังงานตัวเดิมเป็นการฟอก เหมือนเขาฟอกเลือดนั่นแหละ เขาเลือดมาฟอกผ่านเครื่อง นะเอาออกมาแล้วก็เอาเข้าไปสู่ร่างกายใหม่ อันนี้ก็เหมือนกัน การที่เรารู้เท่าทันความคิดที่มันวิ่งวนอยู่ในหัวเรานี่ มันก็เหมือนกับเป็นการฟอกเหมือนกัน เป็นการฟอกความคิดจากความคิดที่ลบๆพอเรารู้เท่าทันอย่างนี้มันก็กลายเป็นความคิดที่มันสะอาดขึ้นมา แม้ว่าเบื้องต้นมันจะสกปรกนั่นแหละ เบื้องต้นท่านว่ามันเป็นสัญญา สัญญาเนี่ยมันจะมาก่อนปัญญา ซึ่งมันมันขาดกันไม่ได้ แล้วก็คิดเกี่ยวอะไรคิดเกี่ยวกับเรื่องตัวเองนี่แหละเกี่ยวกับ ร่างกายตัวเองเนี่ยเกี่ยวกับความรู้สึกในตัวเองเนี่ย เราคิดเนี่ยเป็นสัญญามีภาพจำขึ้นมา เอามาเปรียบเทียบเทียบเคียงอย่างนี้ อย่างบทที่ท่านให้พิจารณาบ่อยๆอย่างนี้เราพิจารณาถึงความแก่อย่างนี้นะ ทุกคนก็ไม่ได้อยากแก่อยากเจ็บอยากตายนะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มันเกิดมาคู่กัน ที่จริงเราเกิดเราแก่มาตั้งแต่เกิดเนี่ยปีนึงแล้วก็ แก่ขึ้นมาปีนึงอย่างนี้นะ ปีนึงก็แก่ขึ้นมาปีนึงอย่างนี้นะแม้แม้แม้แต่เด็กก็แก่ได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเซลล์ต่างๆนี่มันมันก็เสื่อมของมัน นะอย่างธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟต่างๆอาหารที่เราทานเข้าไปมันก็เป็นธาตุน้ำธาตุดิน เราทานเข้าไปในร่างกายของเราพอทานเข้าไปแล้วก็ขับถ่ายออก มันก็กลายเป็นธาตุน้ำธาตุดินออกมานะ มีธาตุทั้งสี่ ที่ว่าผสมกันออกมานั่นเอง นะอันนี้มันก็เราคิดถึงอย่างนี้มันก็กลายเป็นสัญญาใช่ไหม เป็นสัญญาเปรียบเทียบเทียบเคียงอย่างเราระลึกถึงความแก่อย่างนี้ เรามีความแก่เป็นธรรมดานะเราไม่อาจล่วงพ้นจากความแก่ไปได้เนี่ย นะในสิ่งที่ท่านให้เราพิจารณาเนืองๆนี่ เรามีความเจ็บเป็นธรรมดาไม่อาจล่วงพ้นจากความเจ็บไปได้เนี่ย ซึ่งที่จริงมันก็ อาจจะยังไม่ได้เจ็บหรอกแต่ว่าเราระลึกถึงสิ่งว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาขึ้นมา เราคิดถึงว่าเอาสัญญานะมา มาคิด แต่ว่ามันมันเป็นสัญญา ไปในทางที่มัน ให้เรานั้นได้สละออก ไม่ใช่ว่าสัญญาที่ทำให้เรานั้นหลงไปตามโลกที่มัน ที่มันไม่มีที่สิ้นสุด แต่ถ้าเราคิดถึงเรื่องสิ่งเหล่านี้ มันอยู่ในขอบข่าย อยู่ในขอบเขตที่มันจะมีที่สิ้นสุดได้ นะอันนั้นเนี่ยเบื้องต้นมันก็กลายเป็นมันก็เป็นสัญญาในก่อนนั่นแหละ คิดถึงความแก่ความเจ็บความตาย นะความพลัดพราก นะจากสิ่งอันเป็นที่รักนะ หรือว่าคิดถึงว่าเออเรามีกรรมเป็นของตนอย่างนี้ ซึ่งห้าอย่างนี้มันเป็น สิ่งที่ เรานั้นได้พิจารณาเนืองๆท่านว่า ก็คือถ้าคิดถึงมันเนืองๆเนี่ย มันจะทำให้เราเกิดความไม่ประมาทขึ้นมา ไม่ประมาทในวัยไม่ประมาทในวันในเวลาต่างๆมันไม่ได้ว่าต้องอ้างว่าต้องร้อนนักหนาวนักหิวนัก กระหายนักยังเช้าอยู่ค่ำแล้วอย่างเนี้ยมันจะไม่ได้มีคำข้ออ้างเหล่านี้ ในการที่เราปลุกตัวเองตื่นขึ้นมาทำความดี นะ ยิ่งนอนหนาวอย่างเนี้ยมันไม่อยากลุกล็อก ใครอะไรจะอยากลุกขึ้นมาตีสามตีสี่เนี่ย การออกจากผ้าห่มได้เนี่ยโอ้เป็นเรื่องที่แสนยากเลย แต่ว่าเราก็แค่ว่าเออได้ทำขึ้นมาหน้าที่แค่นั้นแหละตื่นขึ้นมาทำหน้าที่แค่นั้นแหละ มันจะลุกยากมันจะลำบากอะไรต่างๆก็ตาม เราก็แค่ตื่นขึ้นมาแค่วันหนึ่งแค่นั้นเอง มันจะหนาวจะร้อนเออมันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติไป เพราะอะไรเพราะใจมันมันมันไม่ประมาท มันได้พิจารณาเนืองๆแล้วว่าเออ เรา จะมาประมาทมัวเมาไม่ได้นะ จะมาหลับมานอนไม่ได้นะ หลับนอนมันก็จะได้แค่หลับแค่นอนนั่นแหละ เรายังมีเวลานอนอีกมากในหลุมศพของเราเนี่ยนะ อันนั้นที่เราตื่นอยู่นี่เออมันเป็นเรื่องที่เราได้ฝึกฝนตัวเอง มันไม่ขาดตกบกพร่องในกิจวัตรของเราเนี่ยนะมันก็สามารถที่จะปลุกตัวเอง นะดึงตัวเองให้ลุกปลุกตัวเองให้ตื่นขึ้นมาได้นะ อย่างนี้แหละ พอเรามีสัญญาอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะคมกลายเป็นปัญญาแล้วทีนี้ พอเราคิดขบคิดอยู่กับเรื่องที่มันมีที่สิ้นสุดได้ ไม่ใช่ว่าไปคิดเรื่องโลกเรื่องสงสารนะเรื่องเหล่านั้นมันเป็นเรื่องที่ไม่มีที่สิ้นสุด เรื่องการเรียนความรู้นะการ ภาษาอะไรต่างๆที่เราให้ฟัง มันก็เป็นเรื่องที่ว่ามันไม่มีที่สิ้นสุดแต่พอเรากลับหวนมาคิดถึงเรื่องนี้นี่แม้ว่าจะคิดก็ตาม แต่ว่ามันก็มีที่สิ้นสุดได้ที่สิ้นสุดด้วยการที่ว่ามันกลายเป็นปัญญาขึ้นมาทีนี้ นะพอมันจะ มีเหตุการณ์อะไรต่างๆเข้ามา เตือนจิตสะกิดใจเราเนี่ยมันก็จะมีปัญญาขึ้นมาแล้วทีนี้อ๋อมันเป็นเรื่องธรรมดาของมันอย่างนั้นนะ อาการที่มันเข้าใจว่าเออมันเป็นเรื่องธรรมดาของมันเพราะอะไรเพราะว่ามันผ่านการ พิจารณาอยู่เนืองๆแล้ว อันนี้คำว่าเนืองๆเนี่ยถามว่าบ่อยแค่ไหน ปีละครั้งได้ไหม หรือว่าเดือนละครั้งอาทิตย์ละครั้ง วันละครั้งอย่างนี้นะ เนืองๆก็คือว่าทำอยู่เนืองๆที่เราทำได้ นะ ไม่ใช่ว่าปีหนึ่งครั้งหนึ่งคิดถึงความแก่ความเจ็บความตายไม่ใช่นะ ยิ่งไกลปีใหม่เข้ามาอย่างนี้โอ้เราจะแก่ไปอีกแล้วนะปีหนึ่งอย่างนี้ บางคนก็คิดเอาแค่ปีละครั้ง นั่นแสดงว่าอะไรแสดงว่าเรา มีสัญญาที่มันน้อยเกินไปในส่วนที่ว่ามันจะมีที่สิ้นสุด พอมีสัญญาน้อยการที่จะกลายเป็นปัญญามันก็เลยน้อยด้วย นะยิ่งเราคิดได้บ่อยมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีสิ่งเหล่านี้ เพราะอะไรเพราะมันทำให้เรานั้นไม่เกิดความประมาท ไม่เกิดความมัวเมาในวัยในวันที่มันเคลื่อนคล้อยไป นะก็ให้พวกเรานั้นได้ระลึกถึงสิ่งเหล่านี้แหละ นะถ้าเป็นฆราวาสญาติโยมท่านก็ให้ได้ระลึกถึงสิ่งเหล่านี้ห้าอย่างนี่แหละ ความแก่ความเจ็บความตายนะความพลัดพรากมีกรรมเป็นของตนนะ ถ้าเป็นบรรพชิตนักบวชอย่างเงี้ยท่านก็ให้เพิ่มอีกห้าข้อ สิ่งที่บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆที่เราสวดกันบ่อยๆ บัดนี้เราไม่เพศต่างจากคฤหัสถ์แล้ว อาการใดๆของสมณะเราควรทำอาการนั้นๆอย่างนี้ ควรทำตัวให้เขาเป็นคนเลี้ยงง่าย นะติตำหนิติเตียงตัวเองด้วยศีลได้หรือไม่ ผู้อื่นติเตียงเราได้หรือไม่อย่างนี้ นะก็เพิ่มขึ้นมาจากข้อเดิมนี่ จากห้าข้อก็เป็นสิบข้อ ในการพิจารณาเนืองๆเหล่านี้ เพื่อให้มันเกิดเป็นตัวเป็นอจินกรรมขึ้นมาเป็นอจินกรรมเป็น อาสันกรรมกรรมใกล้ตายนะเป็นอจินกรรมกรรมที่เราทำเป็นประจำเนี่ย แต่ว่ามันเป็นกรรมที่เราทำที่ว่าออกจากวัฏสงสาร ออกจากความแก่ความเจ็บความตายนะที่เราจะต้อง มาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายกันนี่แหละมาเกิดทุกครั้งนี่เราก็นำความแก่ความเจ็บความตายนี่มาทุกครั้งด้วย ไม่ใช่ว่ามาเกิดอย่างเดียวนะแต่ว่ายังนำความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพราก อย่างเงี้ยติดตนตามตัวเรามาด้วย ว่าทำยังไงเนาะมันจึงจะกลายเป็น สิ่งที่มันมีที่สิ้นสุดได้ ก็ต้องอาศัยสัญญาตรงนี้ก่อน นะในเบื้องต้นและสุดท้ายก็จะกลายเป็นปัญญา ขึ้นมา ในเบื้องปลายที่มันจะสามารถเห็นภัยในวัฏสงสารได้ จิตใจมันก็สละละวางออกก็คลายออกของมันเอง ในความที่ว่าสำรอกออกนะวิราคะก็คือมัน มันคลายออกนะ จากความยึดมั่นถือมั่นจากความทุกข์ความกังวลความปริวิตกกังวลต่างๆ ที่มันมีในจิตในใจเรา เดี๋ยวนี้มันก็มีอยู่ของมันนั่นแหละแต่ว่าไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับมันละทีนี้ มีมีมีของมันแต่ว่าไม่มีใครเป็นเจ้าของ ในเรื่องของ สัญญาในเรื่องของปัญญาเหล่านั้นนั่นเอง อันนั้นก็ค่อยๆฝึกฝนกันไปนะมันก็ต้องอาศัยเวลา นะถามว่าช้านานแค่ไหนก็อยู่ที่ความภาคเพียรของเรา นะอยู่ที่เราว่าเออเราคิดลึกถึงมันมากน้อยสักเท่าไหร่ เราใช้ ความภาคเพียรกันมากน้อยสักเท่าไหร่อย่างนี้ นะ มันทำไปนั่นแหละทำไปเรื่อยๆนะไม่ต้องไปเร่งรีบ แล้วก็อย่าช้าด้วยนะทำไปตามทางสายกลางของเรา ปรับทางจูนทางให้มันเจอเนี่ย ทำไปจนตลอดชีวิตเรานั่นแหละชาตินี้มันยังไม่หมดทุกข์ก็ทำต่อไปชาติหน้า ชาติหน้าไม่หมดก็ทำชาติต่อไปอย่างนี้นะอาศัยความภาคเพียรเหล่านี้ พระพุทธเจ้าตัดผลไว้ใช่ไหมไม่ไม่เกินเจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปีอย่างเนี้ยถ้าเรา ทำจริงๆจังๆกับมันพิจารณาอยู่เนืองๆอย่างนี้มันก็จะไม่ ช้าไม่เร็วเป็นไปของมัน ก็แค่ว่าเรามีความภาคเพียร มีความรู้สึกตัวมีความระลึกได้อยู่อาตาปีสัมปชาโนสติมานี่เป็นเครื่อง ให้เราได้ออกจาก วัฏภพสงสารวัฏสงสารนี้นะ อันนั้นก็ฝากพวกเราเอาไว้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน